ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้เปิดคลิปขึ้นมา อยู่ในป่าในดงค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่มาล่อนสิพาพี่พาน้อง ไปหาเก็บผักกระเทียมป่าค่ะ มันกำลังสิออกเนาะค่ะเนาะแม่มาล่อนก็บ่ฮู้ดอกค่ะว่ามันสิใหญ่สิโตส่ำใดเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันในป่าเลยค่ะพี่น้อง ผักป่ากำลังออกค่ะพี่น้องเขาเจ้ากำลังพากันมาเก็บค่ะ ป๊าดเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง แม่นเบิดค่ะ กระเทียมป่าค่ะพี่น้องคนมาเก็บบักหลายหนึ่งพุ่นค่ะ กำลังใหญ่ค่ะ แต่ว่าแม่มาล่อนสิพาเข้าไปในป่าพุ่นค่ะพี่น้องจักหน่อย กำลังงามค่ะพี่น้องกำลังงาม ป๊าดแม่นไปเบิดค่ะ ใบกระเทียมป่าค่ะพี่น้องมันเอิ้นใบกระเทียมป่ากำลังเหมาะเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปข้างในอีกหน่อยนึงค่ะ ป่าหมองนี่อยู่ทางนิคลาสเด้อค่ะพี่น้องทางเมืองมันไฮม์ถ้าขี่รถเข้าไปนี่เข้าไปทางในอีกน้อยนึงก็สิเห็น แม่น้ำค่ะ ย่างเอาก็ได้ค่ะพี่น้องนี่ เข้าไปในป่านี่ มาย่างเล่นเอาหมามาย่างพาลูกพาเต้ามาย่างก็ได้ค่ะ อยู่ทางเยอรมันเนาะเวลามาย่างป่าย่างดงนี่ เพิ่นก็สิมีถนนหนทางให้ย่างค่ะ ผู้ใดอยากมาย่าง ก็มาได้ค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะย่างเลาะลัดป่าไปนี่ บ่แม่นใกล้ๆเด้อค่ะพี่น้อง ป๊าด ต้นกระเทียมป่าข่อยกำลังออกแม่นไปเบิดค่ะ เขียว ชะอุ่ม ต้นไม้ใหญ่เป็นตาสะอ่อนเนาะมันล้มแล้วเพิ่นก็บ่เฮ็ดหยังมันเด้ ปล่อยให้มันผุพังเอาเองไปตามธรรมชาติค่ะ กกไม้ใหญ่ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆค่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้องนี่กำลังเขียว แม่นไปเบิด โอ้ยงามคักงามแน่พี่น้อง เอาแตะป่านี่ก็เอาเมื่อบ่เบิดแล้วเฮา คักคักคัก ต้นมันเป็นจั่งใดจะดึงให้พี่ให้น้องเบิ่ง เนี่ยค่ะพี่น้อง กลิ่นมันคล้ายๆกระเทียมค่ะ เพิ่นเอิ้นใบกระเทียมเนาะคนไทยอยู่พี้ คันฝรั่งเพิ่นเอิ้น Bärlauch เอาไปขายอยู่นำซูเปอร์มาร์เก็ตบ่กี่ใบเด้อค่ะพี่น้อง หนึ่งยูโรสองยูโรเจ็ดสิบแปดสิบบาท แต่ว่าอันนี้เรามาเอาอยู่ในป่าในดง มาขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเนาะ ลูกเต้าเก็บไปอยู่ไปกินค่ะ อันนี้ก็แม่มาลอนก็สิเอาไปลวกกินกับแจ่ว เอาไปผัด เอาไปใส่อ่อมใส่แกงได้เบิดส่วนซุแนวค่ะพี่น้อง แล้วแต่ไผสิเฮ็ดกินค่ะ เอาไปคั้นส้มก็แซ่บค่ะพี่น้อง แม่นไปเบิดค่ะเขียวๆน่ะแม่นเบิดค่ะพี่น้อง กำลังงามค่ะ เอาพี่น้อง เดี๋ยวมาลุยกันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่มาลอนสิพาเก็บค่ะ ฝนก็สิตกเพราะฝนค่ะพี่น้อง งามแฮงค่ะพี่น้อง ยาวแล้วค่ะ ค่ะพี่น้อง ตอนนี้แม่มาล่อนก็เก็บไปเต็มถุงแล้วค่ะพอแล้วค่ะ เดี๋ยวสิเอาไปเฮ็ดเมนูอิหยังไก่พี่น้องติดตามเบิ่งในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ในป่าค่ะ อยู่ผู้เดียวค่ะพี่น้องตอนนี้ แม่มาล่อนอยู่ผู้เดียวค่ะ แต่ว่าถนมันก็บ่ไกลจากถนนเด้อค่ะ พี่น้องนะ รถก็แล่นผ่านอยู่วุ่นๆอยู่ค่ะ อยู่ป่านี่แม่นไปเบิดเด้อค่ะ พี่น้องดอกกระเทียมค่ะ ตัดจังไดเอาไปจังไดก็บ่เบิดค่ะแม่นเบิดน่ะ เดี๋ยววันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย ถ้าแดดออกแม่มาล่อนสิพาพี่พาน้องมาเก็บดอกมันดอกมันก็สิเริ่มขึ้นค่ะ มาเก็บอีกรอบนึงแล้วก็อีกบ่โดนค่ะ มันก็ว่ายค่ะ พี่น้อง มันก็สิมีดอกมันขึ้นมาเอาดอกมันไปผัดก็แซ่บค่ะ ดอกหวานๆหอมๆคือกระเทียมนี่แหละค่ะ พี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ในป่าค่ะ ค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศก็สิว่างเว้งในจักหน่อยค่ะ ฝนก็สิตกฟ้าก็ครึ้มค่ะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวฝนเดี๋ยวลมค่ะ ตอนนี้แม่มาล่อนก็อย่างที่บอกแหละค่ะ อยู่ในป่าผู้เดียวค่ะก็สิ <laughs> ก็สิเสียวๆในจักหน่อยค่ะ เอ่อสำหรับคลิปนี้แม่มาล่อนก็ต้องขอฝากพี่ตอนน้องไว้เพียงซ้ำนี้ซะก่อนเนาะเป็นการมาเก็บผักครั้งหนึ่งในรอบปีค่ะ มันสิมีเก็บปีละเทื่อค่ะพี่น้อง แล้วก็ฟ้าวเก็บฟ้าวกินฟ้าวแล้วน้ำเด้อค่ะ ภายในสองสามอาทิตย์นี่มันก็สิไหวแล้วค่ะ พี่น้องก็สิเป็นแนวใหม่ค่ะก็สิกินบ่แซ่บบ่นัวละค่ะ ตอนนี้ก็กำลังดีกำลังเหมาะเลยค่ะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่มาล่อนก็ต้องขออำลาพาจากพี่พี่น้องๆไว้เพียงซ้ำนี้ละค่ะ อยู่ดีสำบายเบิดสุผู้สุคนนะคะพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ